ก็หน่อย
แป๊ปซี่ ซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับ
ครับวันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่ครับ
หนึ่งร้อยหกปอนด์ครับ
เป็นไงร้อยหกครั้งแรกเมื่อกี้
ก็ พอดีครับ
พอดีนะน้ำหนักนี้เราคุมมากี่โลเนี่ย
สามโล
เราซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
ค่ายมวยซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับ
ผู้บังคับซ้อมมีใครบ้าง
มีพงศิริครับ
ครับ
แล้วก็พวกพี่ๆในค่าย
แล้วก็ทีวีในค่ายนะเก็บตัวมากี่วันรวมๆแล้ว
ก็ เดือน
เดือนหนึ่งเลยนะเพราะว่าเดือนที่แล้วก็ไม่ได้ชก มาหายไปไหนมาเนี่ย
ติดเรียนครับ
ติดเรียนนะก็ได้ไฟนี้ก็ซ้อมเต็มที่เลย
ครับ
แล้วซ้อมอยู่ที่เดิมแล้วพรุ่งนี้ต้องเจอกับใครครับ
ครับ เจอกับ
เหนือธรณีเคยเจอเขาไหม
ครับ ไม่เคยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มเขามาหรือยัง
ก็
เป็นไงเขามีอะไร
ครับ ได้
เขาเออวางเกมวางแผนไงดีพรุ่งนี้
เขา ก็รอรอดูครับ
รอดูบนเวทีนะล่าสุดเดือนนู้นเนี่ยเราชกกับใครไว้
วี ไอ พี ครับ
เวพีนะเป็นไงวันนั้น
ก็หมดแรงครับ
หมดแรงโอ้โหเขานี่ไม่มีถอยเลย
ครับ
แล้วตอนนี้เป็นไงคิดว่า
ก็ได้ซ้อมเต็มที่กว่าไฟต์ที่แล้ว
น่าจะดีขึ้นเนาะอ่ะเราใหญ่แล้วครับ
อายุสิบแปดครับ
คนจังหวัด
จังหวัดสุรินทร์ครับ
ไปปล่อยกิโล
ก็ ประมาณห้าสิบสองครับ
ขาพื้นเพเราเป็นมวยอะไร
มวยได้หมดครับ
ครับครบเครื่องนะซ้ายหรือขวา
ข้างนอกข้างใน ขวาครับ
สูงร้อย
ประมาณร้อยหกเจ็ดสิบครับ
ครับเราชกมวยรวมๆประมาณ
ก็ เยอะเยอะนะครับก็
เยอะนะอ่าฝากพี่น้องเพื่อนเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ก็ ฝากช่วยเชียร์เป็นกำลังใจด้วยครับ
ครับผมขอบคุณครับ
เต็มที่ครับผม